Good morning ค่ะ Good morning California Good night ประเทศไทย ตื่นเช้าวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวดมนต์เช้า เมื่อวานนี้นะคะ มีแหม่มมีเรื่องอยากจะแชร์ก่อนกลับบ้านนะคะ เมื่อวานนี้ที่แคลิฟอร์เนียความร้อนนะคะ 115 องศานะคะ ร้อนมาก ร้อนไม่ร้อนนะคะ หน้ากากของแหม่มใส่เนี่ย บอกได้เลยว่าจนไหม้อะนะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ความเสียหาย นี่คือต้นนางกวักที่แหม่มชื่นชมมาตลอดดูสิเนี่ย ความร้อนของนางนะ ร้อนจนแบบไหม้เกรียมหมดเลยเนี่ย
เอาหัวพระท่านหายไปไหนอะ
แล้วก็ดูดอกไม้ที่อยู่หน้าวัดนะคะ ก็จากที่บานสวยๆสดใสเนี่ย เหี่ยวแห้ง นี่คือไม่ใช่ว่าเกิดอาการไม่ได้รดต้นไม้นะรดแต่ความร้อนเนี่ยทำลายจนดูสิเนี่ย ต้นใบนางกวักจนเหี่ยวอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ แต่ก็ยังมีส่วนที่จะสดใสอยู่นะคะ มาดูคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ หาตัวยากวันนี้มีโอกาสตื่นเช้านะคะ จะไปตามดูซิทำไมคุณแม่คือมาปลูกต้นไม้มะเขือป้าดอย่างจนเหี่ยวตายตายนี่เป็นผลผลิตที่หนุ่มเอาดินมาถม มันก็จะงอกเงยขึ้นมาแล้ว นี่แม่ก็มีตะไคร้ทุกวันพฤหัสนะใครที่มานะ เดี๋ยวแม่จะเอามาตั้งไว้ตรงหน้าวัดใครอยากได้ก็บูชาเอาไป นี่ต้นมะเขือ Good morning คุณยายคุณแม่ นี่แหละเจ้าของคนที่มือเย็นๆนะคะ มือเย็นแค่ไหนเมื่อวานนี้เขาเอาไม่อยู่มันบอกอีแม่
อืม
อันนี้อย่างต้นหนึ่ง
ดู เอาตัดกิ่งมันมาเสียบลองดูมันติด แล้วมันออกดอกแล้วมะเขือพวง
เพราะอะไรเพราะแม่ไปตอนมาใช่ไหมไม่ได้เอาเม็ดมันนี่แหละมันก็เลยต้นเขาเรียกว่าเมื่อเราเอากิ่งตอนจากต้นที่พันธุ์ดี
ใช่ ไม่ได้ ใช่
มันก็เลยเป็นผลิตผล
เอามาดอกเลยเห็นไหมพอติดแล้วออกดอกเลย
อันนี้แม่บัวนะคะ ท่านเป็นบิดาของพระครูดร.พิสารนะคะ ท่านก็ไม่อยู่นิ่งนะคะ แม่บอกว่าแม่ทำเบี้ยอะไรนะ ขอโชว์หน่อยสิ
นู่นอยู่นู่นนะ
มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวสักหน่อยพาลูกไปดูหน่อยนะ แล้วแม่กำลังทำอะไรคะเนี่ย
แม่จะตัดตะไคร้
ไปทำอะไรหรือ
แม่ว่าจะเอาไปให้ไปขายให้เพื่อน
แล้วก็เงินก็เอามาที่วัด
เพื่อนสั่ง ที่วัด
โอ้โหนี่สุดยอด
มาตอนเย็น
ใบมันเนี่ยแม่เขาบอกว่าเอามาต้มป้องกันยุงได้
วันนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ตะไคร้หอม มันคือตะไคร้แกง
อ๋อเหรอ
ตะไคร้อีกอย่างหนึ่งได้อยู่เมืองไทย
อ๋อ
ที่สวนที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เมืองไทยเยอะแม่ปลูกไว้
อืม
อันนี้ไม่ได้ลูกนี่คือตะไคร้แกง ตะไคร้ที่เขาทำกันยุงคือตะไคร้หอม
หนูอยากได้อะไรรู้ไหมแม่ หนูอยากได้ใบเตยมาปลูก
ใบเตยต้องที่บ้านสวนแม่
ใครที่เจอแหม่มนะ กรุณาเอามาฝากนะ จะเอามาเป็นใบ หอมเปย์ โอ้เนาะ
ดูดิโดนแดดเมื่อวานเหี่ยวหมดเลย
เห็นแล้ว ตายตายตาย
แดดแรงที่นี่
ทุกครั้งที่แหม่มมาแหม่มก็ชอบมาไลฟ์สดนะ ชอบ คือดูสวนเขียวๆตอนเช้า ปกติแหม่มอยู่บ้านแหม่มตื่นมาแหม่มจะดูสวนนะคะแม่ แม่ใช่ดอกจำปีบอ
อันนั้นคือต้นอะโวคาโด
อ๋อ
ต้นอะโวคาโด
นี่มันเบี้ยอย่างนี้แม่ มันน้องมะแนงนี่
ผักชี
โอ้
ผักชีกำลังขึ้น แม่โรยผักชี
อันนี้ที่ว่ากินกับ
ทำไป
สะระแหน่ เมื่อวานหนูไปไหนไม่รู้หนูเห็นเขามีอ้อยน่ะเขาปลูกหน้าบ้านสวยๆ มีต้นกล้วยละ ต้นกล้วยนี้บอกได้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์ ของ โอ้ยดอกนี้ทำไมสวยจัง
สัญลักษณ์ของคนไทยเหรอ
เห็นแล้วแบบ น้องมอริด้าเอ้ย พี่บูชาให้แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะไปปลูกเลี้ยงให้ใส่แม่บักเขือเปาะที่ว่าเมื่อคืนหนูบูชาล่ะ
เอาไปให้หมดเลยน่ะเหลือแค่นั้นเลย
แล้วอันนั้นไม่ใช่เหรอ อันนั้นลงดินแล้วใช่ไหม
นู้นลงดินแล้วลูกเออน่ะเอาไปพักฟื้นเดี๋ยวมันก็ติด
นี่แหละ
เหลือสี่กระป๋องนั่นน่ะเอาไปหมดเลย
เมลินดาเอ้ยเอ้ยจะไปปลูกถ่าเจ้าเด้อ
เออ
บูชาให้แล้ว เดี๋ยวทุกวันพฤหัสนะ ใครที่ผ่านมาที่นอร์ทฮอลลีวูดอยากได้พันไม้ดีๆนะคะ เดี๋ยวแม่เขาจะมาวางไว้ตรงหน้า แล้วก็ เอาเงินมาต่อยอด นะคะ ก็ พอได้ค่าปุ๋ยค่าน้ำ เราไม่ได้ว่ามาขายนะ มาบูชา ใครที่จะได้ผักบังลัก ที่แน่ใบเขี้ยวพลูแม่ต้องรีบทำนะ คนอยากได้
ใบเขี้ยวพลู
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นยา นี่มะเขือเปราะ ไฮจูดีสบายเด้อเพชรบักเขือเจ้าไปไปไหน ตายบ่เอ้ย อย่าฝ้าวตายเด้อ อย่าฝ้าวตายเด้อ อย่าเพิ่งตายค่ะ ตายไม่ได้ห้ามเจ็บห้ามป่วยนะคะ ต้นมะเขือ อันนี้ดอกไม้นี่นี่เนาะ
เออดอกไม้ เนี่ยนี่เราไปปลูก
ถ้ามาสวนเขาก็ต้องบอกว่า ชมจำปาจำปีจำปา
<laughs>
กุหลาบ ตัดที่ยังตัดเพื่อ
ตัดใบมันออก
อยากรู้ว่าตะไคร้ของแม่เวลาผ่าออกมามันเป็นใจม่วงไหมขอดูหน่อยสิ
ไม่ม่วง
ถ้าใจม่วงใส่กับมั่มมันจะหอมอันนี้มันใจขาวแม่นบ่
เออ
งั้นแสดงที่แม่พูดถึงว่าที่มันกันยุงน่ะก็คือใจม่วงแม่นบ่
หัวมันเป็น ตะไคร้แห้ง
อันนี้ต้นอะไรหรือนี่
ต้นม้าอะไรเป็นยาอะไร เขาให้ปั่นกินน้ำมัน เขาให้ปั่นคู่กันกับตัวเนี้ย
โอ้ เพื่อ
เป็นยาแก้เวลาเราปวดเมื่อยอ่ะ เป็นคุณอ้อยเขาวันนี้บอกมา
อืม
ให้เอาใบนี้กับใบนี้ผสมกันไม่ได้ปั่น เขาบอกว่ามันจะดี
อืม มาใบตำลึงแม่
มีแต่เป็นยาทางนั้นแหละสมุนไพรทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ย
หนูว่าแม่ขาดอะไรรู้ไหม
ขาดอะไร
ใบขิงเนี่ยแม่
เออแมน
เอาบะ
เอาอยู่เด็กกับมากเลย
หนูมีอยู่สี่ก่อหนูจะขุดมาให้เพราะว่าหนูอยากกินใบมันเอามาซุปใส่น้ำไม้ส้มพะนะ
เออแม่
โอ้บะ
มา แม่กับกิน
หนูจะชอบปลูกอะไรที่มันอยู่ใต้ดินก็กินได้ใบขึ้นมาก็กินได้นะแม่มะระนะคะเอาไปฝากน้องนางงามนะคะเอาไปต้มแก้ ลดน้ำตาล ลูกสาวแม่เซเนโก้เด้อสาวเพชรเบิ่งสิอ่านเด้อแล้วคอมเมนต์ว่าจังซี่ สำบายดี ตื่นแต่เช้าทำบุญให้โชคดีเด้อคุณน้องเพิ่นว่า โดยเอื้อยคุณพี่ <laughs> มีการคุณน้องอีกเด้อ
โอ้
โดยขน้อยนี่ผักตำลึงที่สหรัฐอเมริกานะคะไม่ใช่ประเทศไทย ขอบอก
ตำลึง
ปกติใบตำลึงเขาจะชอบปลูกตรงริมรั้วเหตุไฉนคุณหม่อมแม่ต้องปลูกตรงนี้คะ
ในกระถาง
ขอเหตุผลหน่อย because
เมืองนี้ต้องปลูกในกระถาง
เมืองนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะพามาดูเป็นผลงานของคุณขันทองสองฝั่งโขงที่เพื่อนเขาเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ของผลงานของหนูนะ ต้น เดี๋ยวขอจะไปของขันทองนี่ขอแย่งซีนก่อน อันนี้เป็นดอกไม้หินเป็น แคนตัสนะคะเดี๋ยวมันจะบูรณะใหม่ เดี๋ยววันพฤหัสใครที่อยากได้เดี๋ยวนางจะเปลี่ยนโฉมให้สวยกว่านี้นะคะ คืออย่างว่าเขายังไม่มี นั่นเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนโฉมแม่มีถุงมือปะเดี๋ยวลูกไปเอาถุงมือ
ถามพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปขอถุงมือนี่เป็นต้นสะระแหน่นะคะนี่ลาบหอมลาบติดแล้วเนาะแม่เนาะ สวยแล้วอันนี้นะปล่อยนะแม่ค่ะบูชาเอานะคะ <laughs> พอได้ เงินเข้าวัดเนาะนี่เป็นของแม่มเองนะคะเอามาจากสวนใครที่อยากได้1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าไปซื้ออยู่ นั่นเขาก็ขายประมาณ15 บาท13 บาทนี่แหละแม่ อันนี้ก็ บูชาไป เนี่ยแหม่มชอบกินทับทิมบำรุงหัวใจนะคะ วันนี้เป็นผลงานนะคะของคุณขันทองสองฝั่งโขงเพื่อนเขาให้มาเป็นน้ำตกพระพุทธรูปสวยงามมากนะคะ อยู่ที่นี่แหละ สวนธรรมจาริกนะคะ ต้นไม้หนูทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้
เจอแดดเมื่อวานน่ะ
โอ้ย จริงๆแล้วอยู่ตรงนั้นก็ดีแล้ว มี
เอาไม่รู้ใครยก
พระอาจารย์ พระอาจารย์ <laughs> พระลูกหม่อมแม่นั่นแหละ
บอกท่านมาดูซิว่าผลงาน
โอ้ยบ่น่าง่ายเลย ตายเลย ไม่เป็นไร
ตายว่าตายนี่ก็ฟื้น
แม่นบ่มันใหม่ซื่อเนาะ
แล้วรดน้ำแล้วมันก็ฟื้น
นี่อันนี้จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะป๊าดมันร้อนจริงๆนะเมื่อวานเนี่ย ใครที่ผ่านมานะคะที่นอร์ทฮอลลีวูดนะคะ เลยวัดไทยลอสแอนเจลิสประมาณดินแดนที่ท่านทำเป็นมูลนิธิธรรมจาริก แล้วก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม แหม่มทีวีรายงานสดนะคะ ตอนเช้าของแคลิฟอร์เนีย ก็อนุโมทนาสาธุกับบุญใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นวัดไทยศรีโสดา ไม่ว่าจะเป็นวัดไทยลอสแอนเจลิสนะคะ ก็ขอบุญนั้นผลบุญกับเจ้าภาพหมดนะคะแหม่มเองก็ได้อาศัยไปร่วมบุญนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าทำข่าวแล้วก็โมทนากับเจ้าภาพทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทุกที่ที่แหม่มไปนะคะ เจอกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและพบกันโอกาสหน้านะคะ วันนี้ได้เวลาจะต้องกลับบ้านแล้ว ขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็เจอหน้าแหม่มบอกน้องแหม่มติดตามผลงานอยู่นะ ขอบคุณและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่น้องลาวคือกันเนาะไปใส่เจอเขาอยากเว้าลาวเว้าโลดบ่ต้องอายขอให้เป็นลาว <laughs> โอเคนะคะ เอื้อยเพชรเอ้ยฮักแพงเด้อเอื้อยเด้อไกลก็คือใกล้ ใกล้ก็คือไกลอย่าไปคิด ถึงเวลาเจอกันตามที่เรานัดหมาย พบกันวัดไหนโปรดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็โมทนาสาธุพี่น้องเฮาที่ว่าเพิ่นฝากเงินเฮ็ดบุญ อย่าลืมนะเจ้า ประเทศไทยวัดป่าหนองแซง วันที่ 10กฐินใหญ่บอกได้เลยว่าบุญใหญ่ไปพ้อกันแหม่มก็จะประกาศทุกมื้อทุกมื้อกองละ 69 เหรียญเนาะแล้วก็ร่วมสร้างพระใหญ่กันนะคะ บุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ฝากบุญไว้กับธนาคารชีวิต ขอบคุณโชคดีมีเงินใช้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ